สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพินมาที่ร้านอาหารเกาหลีร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านของรุ่นน้องพินเองนะคะ ชื่อร้านซัมมูน K-pop Restaurant นะคะ พินอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ทุกคนตอนนี้เนี่ยค่ะ บรรยากาศของนอกร้านนะคะ ก็ประมาณนี้ร้านน่ารักน่ารักนะคะ เป็นเหมือนกับคาเฟ่นั่งดื่มนั่งชิลแล้วก็มีอาหารเกาหลีมากมายเลยค่ะ อาหารเนี่ยราคามิตรภาพมากๆเลยนะคะ ทุกคนมาลองก็จะชื่นชอบนะคะ ในร้านก็จะมีพวกเพลงเกาหลีต่างๆ ใครที่เป็นติ่งเกาหลีนะคะ ก็มาในร้านนี้ก็คงจะ enjoy music กันแน่นอน นี่ค่ะบรรยากาศร้านนะคะ ร้านก็เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะ เจ้าของร้านก็น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องมุมินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าของร้านกันเลยนะคะ
จะเอ๋คนสวย แนะนำร้านหน่อยค่ะ location ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านซัมมูน K-pop Restaurant นะคะ location ร้านอยู่ที่ล็อก G7 นะคะ อยู่ข้างร้านย่างเลย อยู่ในโครงการช่างชุยนะคะ ที่เขตบางพลัดค่ะปิ่นเกล้า ไก่ทอดซอสกระเทียมค่ะสูตรของทางร้านเองค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็ทานอาหารกันแบบสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารเกาหลีนะคะ ก็อย่าลืมไปลองกันรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ฝากติดตามมิสแดนภารตะนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ